กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับผมนะเจ๋งสายลมคนเดิมนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันหน้าจอเดสก์ท็อปของผมนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนทุกคนลงสกินในเกม Minecraft นะครับ โดยการที่ลงสกิน Minecraft ใน TLauncher นะครับผม ก็วิธีง่ายๆนะครับ ทุกคนต้องมีตัวนี้ก่อนครับไฟล์หนังสือนะครับ หรือว่าไฟล์ WinRAR นะครับ ที่เขียนว่าสกินนี่ เดี๋ยวผมจะอัพให้ทุกคนได้ดาวน์โหลดกันในใต้คลิปนะครับผม น่าจะเป็นดาวน์โหลดใน MediaFire นะครับ ดาวน์โหลดไม่ยากครับ คลิกไปแล้วก็กดดาวน์โหลดกันได้เลยครับผม จะเป็นไฟล์หนังสือแบบนี้นะครับ กดเข้าไปดู โอเค นี่กดเข้าไป กดเข้าไป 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 โอเคครับ ก็จะเจอคำว่าอเล็กกับสตีฟนะครับ โอเค เราพักเรื่องนี้ไปก่อน ปิดไปก่อน แบบนี้คือว่าโอเค ก่อนอื่นที่เราจะทำการลงสกินนะครับ เราก็ต้องค้นหาสกินของเราเองใช่ไหมทุกคน ก็คือเราต้องมาทำสกินของเราก่อนนะครับ ด้วยเว็บนี้ที่ผมใช้ทำก็คือ Nova Skin นะครับ ก็ผมจะทิ้งลิงก์ให้ทุกคนได้ เอ่อ ได้มาใช้ได้มาทดลองทำกันเองนะครับ ในเว็บนี้นะครับ วันนี้ผมจะทำแบบง่ายๆให้ทุกคนดูก่อนเป็นการตัวอย่างในการลงนะครับ แบบง่ายๆนะครับ เอ่อ ผมจะทำแบบง่ายๆนะ สีแดงไปเลย โอเค จะเขียนว่า U นะ U ตรงเสื้อนะครับผม จึ๊บ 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 อันนี้ก็เป็นตัวของสตีฟนะครับ โอเค ยู เอ็กซ์ หรือเปล่า แบบนี้นะครับ อ่ะ U แบบนี้อ่ะ โอเค ง่ายๆ ก็มีการกลับหัวกลับหางได้นะครับผม แบบนี้ เห็นไหมทุกคน ก็สามารถตกแต่งสีผม แล้วก็ตกแต่งรองเท้า แล้วก็ตกแต่งสีผิวได้มากมายครับผม โดยการเลือกสีด้านล่าง หรือว่าใช้เมนูด้านล่างครับ จะลบออกก็ได้นะครับ แบบนี้ จึ๊บจึ๊บ โอเคนะครับ ว่าจะเพ้นลงไปเลย เพ้นลงไปแบบนี้ อ่า แบบนี้ไง แบบนี้ไง <laughs> นี่ก็สีแดง นี่สามารถเลือกได้นะครับ แต่ผมจะเลือกสีนี้แหละ โอเค เป็นแบบนี้นะครับทุกคน อ่า ผมก็จะทำรูปนี้นะครับ นี่ เห็นไหมทุกคน อ่า ตรงนี้ด้วย ง่ายๆหน่อย อ่า ตรงนี้ด้วย โอเค พอละ ก็มันแล้วแต่จินตนาการหรือว่าความสร้างสรรค์ของทุกคนนะครับ ว่าจะทำออกมาเป็นได้สวยขนาดไหนนะครับ ก็ผมจะเอาแค่นี้ครับ โอเค สมมติเราทำทุกอย่างเสร็จแล้วใช่ไหมครับทุกคน เนี่ยเห็นไหม สวยแล้ว โอเค พอละ สมมติบ้านนี้สวยแล้วนะ ก็กดเซฟเลยครับ กดตรงบนนี้นะครับ จึ๊บ เซฟครับผม กดเข้าไป จึ๊บ นี่รอสักครู่ นี่ เราจะได้ตัวแบบนี้มา กดเซฟอีกทีครับตรงนี้ เซฟ จึ๊บ รอให้มันหมุนๆสักครู่นะครับ จึ๊บ โอเค กดดาวน์โหลดตรงบนนี้เลย ข้างบนนี้เลยนะครับ กดเข้าไป นี่เราก็จะได้มาแล้วครับ นี่ ด้านล่างนี่ เปิดดูได้ครับ นี่แทนแทน นี่ก็สามารถลงในมือถือได้ด้วยนะ เอาหาย โอเค ไปตามหากัน เมื่อกี้ดาวน์โหลดมาใช่ไหมเนี่ย มันก็อยู่ที่ดาวน์โหลด ผมจะสอนแบบง่ายๆนะครับทุกคน ผมรู้ว่าทุกคนต้องมีพื้นฐานในการทำของพวกนี้บ้างแล้วนะครับผม จึงแบบสอนแบบง่ายๆรวดเร็วรวดเร็วนะครับ ถ้าสงสัยตรงไหนหรือว่าติดขัดตรงไหนก็คอมเมนต์สอบถามผมใต้คลิปได้ตลอดเลยนะครับ ผมก็จะตอบให้จะตอบทุกคนให้เร็วที่สุดนะครับ เร็วที่สุด โอเค ก็เราได้สกินมาแล้วนะครับผม ได้ตัวลงมาแล้ว เราก็ไปดูไฟล์หนังสือที่เราได้ดาวน์โหลดกันไป ที่ผมให้ทุกคนได้ดาวน์โหลดไปในใต้คลิปนะครับ เนี่ยตัวนี้สกิน เข้าไปนะครับผม นี่เข้าไปสุดเลย เข้าไปเรื่อยๆ Minecraft นี่ นี่ โอเค เราจะเข้ามาถึงสุดหน้านี้นะครับ ที่เขียนว่าอเล็กแล้วก็สตีฟนะครับ อเล็กก็เป็นตัวผู้หญิงนะครับ สตีฟก็เป็นตัวผู้ชายนะครับ เอ่อ ตอนนี้ผมจะลงทับตัวสตีฟนะครับ ถ้าทุกคนอยากที่จะเก็บตัวสตีฟไว้ เราก็จะลากสตีฟออกมาก่อนนะครับ ลากออกมาด้านนอก เราจะไม่ได้ เราจะได้มีตัวสตีฟเก็บไว้นะครับ โอเค แต่ผมจะไม่เก็บสตีฟไว้นะ ผมจะเอาสตีฟทิ้งไปเลย แต่มันน่าจะแก้ไขได้ใน Minecraft เดี๋ยวผมต้องเข้าดูนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวแป๊บนึงเนี่ยทุกคนก็เปลี่ยนกดคลิกขวาแล้วก็เปลี่ยนชื่อนะครับ ก๊อปคำว่าสตีฟมาเลยครับ Copy นะครับ โอเค Copy คำว่าสตีฟนะครับ เพราะเราจะลงทับตัวสตีฟใช่ไหมเนี่ยเราก็มาเปลี่ยนตัวนี้ rename โอเค วางไปนะครับ เป็นสตีฟนะครับ กด enter ชึบ โอเค ตัวสตีฟในนี้เป็นตัวสีม่วงๆนะ ที่ผมลงไปข่าวก่อน โอเค ตอนนี้ผมจะลงตัวนี้ทับไป เพื่อเป็นการศึกษานะครับ จึ๊บ กึ๊บ โอเค ไม่ต้องสนใจอะไร อ่ะ กดโอเคเลยครับ จึ๊บ นี่ ตอนนี้เราก็ลงทับไปเรียบที่เรียบร้อยนะครับ เมื่อกี้เป็นสีม่วงใช่ไหมเราเปิดดู เห็นไหม นี่ ตัวนี้แหละ โอเค ต่อไปเราก็เข้าเกมกันเลยครับ เอาตัวนี้เก็บไว้ก่อนนะ ไม่รู้ทุกคนยังงงหรือเปล่านะ ผมจะพยายามให้ทุกคนเข้าใจนะครับ ก็ค่อยๆไปนะครับ เข้าเกมกันครับ รอสักครู่นะครับ โอเค กดเข้าเกมแล้ว จืบจืบจืบ จืบจืบจืบ อ่ะตอนนี้เกมขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม แต่ก็ยังไม่เข้าแบบ หน้าอะไรนะ หน้าสตาร์ทนะ เดี๋ยวแป๊บนึง Mojang Studio อยู่ ตัวเกมที่ผมใช้ก็เป็น Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่งหกจุดหนึ่ง นะครับ เปิดโดย TLauncher นะครับ โอเค เรามาอยู่หน้านี้แล้วใช่ไหมทุกคน เดี๋ยวแป๊บนึง อ่า ใช่ครับทุกคน กดคำว่า Option ครับ แล้วก็กดอะไรเนี่ย Resource Pack นะครับ จึ๊บ Resource Pack นี่ นะครับ ก็เป็นสกินที่ผมลงไว้ก่อนครับ เดี๋ยวไป ดูสกินอันเก่าผมก่อนนะ เดี๋ยวก่อน จึ๊บ เข้าเกมสักเกม ให้ทุกคนดูก่อน เพลย์เกมนี้ก็แล้วกัน เดี๋ยวเดี๋ยวผมลืมขยายแป๊บนึง ขยายโอเค เอ้ย เข้าเกมช้าจังเลย โอ้ย โอ้ย รอยนายทำไมไม่เข้าล่ะ หมุนติ้วติ้วอีกแล้ว โอเคแป๊บนึง เลื่อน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 กดตัวนี่ ตอนนี้ผมเป็นตัวนะผม โอ้โหยา slow motion แล้วตอนนี้นี่ผม skin ตัวนี้นะ โอเค skin สีม่วงที่มี น้อง X โฟร์ ที วี ทำให้นะครับ โอเค เราจะมาเปลี่ยนเป็น skin ที่ผมทำเมื่อกี้กันนะครับ กด Option นะครับผม กด Resource Pack นะครับ จึ๊บ แล้วเราก็กด Open Open Pack Folder นะครับ Open นี่ อืม เราต้องลาก skin ตัวนั้นเข้ามานะครับ ลากตัวนี้เข้ามา จึ๊บ อันนี้ผมก็มีตัวในนี้นะ ลากทับไปเลย จึ๊บ ง่ายๆ จึ๊บ กดเช็คถูก โอเคครับ ตอนนี้ผมกดทับไปที่เรียบร้อยแล้ว กดตกลงนะครับ จึ๊บ เดี๋ยวเข้ามาใหม่ ปึ๊บ กดนี่ดิ ลืมไป ลืมไปทุกคน กดนี่ เดี๋ยวแป๊บนึง เอาใหม่ใหม่ เดี๋ยวทุกคนจะงง โอเคนะครับ อ่ะ กด Option นี่ครับ Resource Pack Open Pack Folder นะครับ นี่ แล้วก็ลากตัวสกินที่ผมให้ทุกคนโหลด แล้วก็ลงไอตัวสตีฟทับลงไปนะครับ ก็ลากลงมาในนี้เลยนะครับ แล้วก็กด X ไป แล้วก็กดตกลงนะครับ จึ๊บ แล้วกด Resource Pack อีกครั้งนะครับ ตัวสกินก็จะขึ้นมานะครับ แล้วก็กดตรงสามเหลี่ยมนะครับ ปึ๊บ กด Yes แล้วก็กดตกลงครับ เอาเดี๋ยวต้องเอาไอ้ตัวสกินหนึ่งออกก่อน จึ๊บ โอเค เหลือแต่สกินอันนี้ เพราะเมื่อกี้ผมลงไปสองอันนะ เนี่ยเห็นไหมทุกคน เนี่ยจึ๊บจึ๊บเนี่ยมีสองอัน ผมจะใช้ตัวนี้ตัวเดียว โอเค กดตกลงนะครับ จึ๊บ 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 โมแจงสตูดิโอ จึ๊บ โอเคนะครับ นี่เห็นไหมทุกคน เห็นพื้นหลังไหม ตุ๊บ กดตกลง กด back to game นี่เห็นไหมทุกคน ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อุ้ย ดูลื่นขึ้นเยอะเลย <laughs> เมื่อกี้แบบกระตุกกระตุกนะ ตอนนี้ดูลื่นขึ้นมาแล้ว เอ้ย ลื่น จึ๊บ เห็นไหมทุกคน ก็เป็นแบบที่ผมออกแบบไว้นะครับ ก็ถ้าทุกคนมีความคิดสร้างสรรค์หรือว่ามีจินตนาการที่มากกว่านี้ ผมว่าทุกคนต้องเอาออกแบบสกินที่เป็นตัวของตัวเองแล้วก็สวยขึ้นมา มากกว่าผมแน่นอน แต่นี้ผมเอาเป็นสกินแบบง่ายๆ เพื่อเอามาศึกษา เอามาเป็นการศึกษาให้ทุกคนนะครับ มาแบ่งปันความรู้กันนะครับวันนี้ สำหรับผมที่รู้ก็ผมก็จะมาแบ่งปันให้ทุกคนเรื่อยๆนะครับผม ขอบคุณที่รับชมและรับฟังนะครับ วันนี้ผมต้องขอลาไปก่อน วันนี้เบลอๆหน่อย ต้องขออภัยทุกคนด้วย ไม่ลงคลิปนานซะด้วย รู้สึกมันมีงานหลายอย่างทำให้ผมต้องขาดในการลงคลิปไปนะครับ ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับ วันเสาร์วันอาทิตย์นี้ผมจะ มันเป็นวันหยุดใช่ไหม ถึงอังคารนู่นเลย ผมจะพยายามลงคลิปให้มากที่สุดนะครับ แล้วก็จะให้ทุกคนได้รับชมกันต่อไปนะครับ หลังจบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมต่อไปนะครับ เรื่องเสียงผมก็พยายามแก้ไขให้มันโอเคขึ้นมากขึ้นขึ้นไปนะครับ จะพยายามให้มีเสียงน้อยน้อยที่สุด เสียงซ่าครับ โอเค วันนี้ผมลาไปก่อน ถ้าสงสัยติดขัดตรงไหน ถามผมใต้คลิป ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับผม ผมจะตอบกลับให้เร็วที่สุดนะครับ ขอบคุณครับผมที่รับชมและรับฟัง ผมเจงสายลมลาไปก่อนครับวันนี้ ขอบคุณครับ กิกิ